รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โค้งสุดท้ายเรามั่นใจขนาดไหนครับพี่แจ็ค
คือถามว่ามั่นใจไหมการต่อสู้ทุกคนนะฮะมันก็ต้องมั่นใจแต่เราตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีอะไรลงมาเยอะแยะนะฮะเราเองผมเองนั้นต้องยอมรับว่าที่ผมพูดไปแล้วว่า เราจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ภายใต้กฎกติกา แล้วมันก็ต้องมีมารยาทด้วยนะครับเพราะนั้นผมเองยืนยันว่าทางผมเบอร์3เนี่ยผมยืนยันอยู่ในกฎกติกาตลอดนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดมาวันนี้ไม่ควรที่จะไปพูดอะไรมากมายเพราะเหลือแค่อีก2 คืนเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ผมไม่เคยที่จะไปโจมตีใครนะฮะผมสู้ในฐานะที่ผมเป็นคนปทุมนะผมสู้เพื่อศักดิ์ศรีคนปทุมเท่านั้นแต่ผมไม่ได้ต้องการทะเยอทะยานอะไร
หมายความว่ามีขบวนการใต้ดินใช่ไหมครับ
นะ ก็มีฮะก็มีแต่ช่างมันเราอย่าไปสนใจแต่เราอยู่ในกรอบของกฎหมายผมพูดแล้วว่าผมไม่มีการทำอะไรที่มันเป็นอภิสิทธิชนที่เหนือกฎหมาย นะ
แม้ว่าเราจะไม่ได้ลงในนามพรรคก้าวไกลค่ะแต่หวังไหมว่ามวลชนด้อมส้มจะสนับสนุนเราอะค่ะ
อันนั้นก็เราอย่าไปคาดหวัง นะฮะอันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนเราอย่าไปคาดหวังว่าประชาชนเดี๋ยวนี้นะ เชื่อผมเถอะ คนปทุมไม่ใช่ดักดานอยู่แบบเก่า ถ้าคนปทุมยังมีความคิดฝังแบบเก่าสสนะเกือบยกจังหวัดเว้นอยู่ที่เดียว นะเขาใช้เงินไหม อันนี้คือคนปทุมนะ เข้าใจไหมฮะนะเพราะนั้นพรรคก้าวไกลเขาได้ต้อง6 คนถามว่าเขาใช้เงินไหม นะอันนี้คือคนปทุมในยุคใหม่แล้วเด็กรุ่นใหม่นะฮะ ก็ฝากไว้โอเคนะเดี๋ยวพี่แจ๊คหาเสียงต่อแพ้ก็แพ้กลับไปรักษาคนไข้
ได้ ขอบคุณครับ
นะโอเคนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความรู้สึกส่วนตัวผมก็ประทับใจในการทำงานครับคือฉะฉานดี ครับชัดเจนนะครับว่าจะทำอะไรก็คือทำ นะครับ โดยเฉพาะที่ความเป็นความตายกับพี่น้อง ในเรื่องโควิดที่ท่านมาครั้งแรกก็เจอโควิดเลยนะครับ ก็ได้ ท่านมาช่วยเหลือพี่น้องทั่วทั้งจังหวัดปทุมธานีนะครับ และ จังหวะที่ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ท่านก็ใส่ใจในเรื่อง มากำจัดผักตบชวาให้กับ เห็นง่ายๆในคลองสามเนี่ยครับช่วง3 ปีมานี้ไม่มี ผักตบชวาในคลองสามเลยนะครับ เพิ่งจะเริ่มขึ้นมานิดหนึ่งในปีนี้ละ ครับก็ประทับใจหรือว่าเรื่องนโยบายเรื่อง บ้าน ไป ที่พัก ไปสุนัขแมวอย่างนี้นะครับท่านก็เริ่มโครงการไปแล้ว ก็คงจะเสร็จภายในปีนี้นะครับคงจะไม่นาน อันนี้ที่เห็นนะครับเรื่อง วิสัยทัศน์ที่จะทำเพื่ออนาคตของคนปทุมธานี
สำหรับตัวหนูใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่า การเลือกตั้งเนี่ยการที่เราออกไปเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิทธิของเราที่เราจะใช้ได้ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปร่วมใช้สิทธิของตัวเองให้มีผลประโยชน์ที่สุดค่ะ เป็นทางที่เราเนี่ยจะทำให้จังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยเจริญขึ้นไปด้วยใช่
ครับความเห็นส่วนตัวที่ว่ากับนายกอบจอดีตนายกอบจที่ลงสมัครตรงนี้เป็นยังไงบ้างกับมหาลัยครับ
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าบิ๊กแจ๊สนะคะ ก็ช่วยเหลือทางมหาลัยเรามาตลอดค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเป็นอย่างดีเลยดูจากที่สมัยที่แล้วใช่ไหมคะที่เขาก็ได้รับเลือกเป็นตรงนี้เหมือนกันสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่ามันทำให้เหมือนว่าเราได้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้างเขาช่วยเหลือเรายังไงบ้างค่ะใช่แล้วก็สมัยนี้ก็อยากให้บิ๊กแจ๊สกลับมาอีกหนึ่งสมัยค่ะ